อย่ากลัวครับ ที่จะลุก ออกมาจาก ที่นอนนะครับ อย่ากลัวครับ ที่จะมาออกกำลังกายครับ มาออกกำลังกายครับ เพื่อสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดี อย่าไปยอมแพ้ครับ อย่าไปกลัว กับที่จะต้อง ลุกขึ้นมาครับ ออกกำลังกาย นะครับ พยายามตื่นแต่เช้าครับ เราทำได้ครับ อย่างที่บอกครับ เราต้อง ก่อนนอนครับ ตั้งอธิษฐานไว้เลยครับ ว่าเรา จะลุก มาออกกำลังกายแต่เช้านะครับ ตั้งไว้ทุกวันครับ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ว่าเราจะ ออกมาเดินมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกายยามเช้า ทุกวันทุกวันนะครับ อย่างน้อยนะครับ ห้าวันต่อสัปดาห์ นะครับ เพื่ออะไรครับ สุขภาพที่ดีชีวิตที่ดี และความสำเร็จ ความมีวินัย ความสม่ำเสมอ จะพาเราไปสู่ความสำเร็จครับ อย่ากลัวครับ ที่จะทำความสำเร็จ นะครับ มาทำความสำเร็จด้วยกันนะครับ ด้วยการ มาออกกำลังกายยามเช้านะครับ มาเดินมาวิ่งนะครับ สิบนาทีก่อนครับ ช่วงแรกเนาะ แล้วก็ทำปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับ ก็สัก สามสิบ นาทีครับ กำลังดีนะครับ ต่อวันนะครับ พัฒนากันนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายครับ ดูแลสุขภาพกัน มาทำให้กับตัวเองก่อนครับ ในช่วงเช้าทำสิ่งที่ยากนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ ลองพัฒนาลองปรับปรุงกันดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆครับ มีสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับและขอให้วันนี้ครับเป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ